ไปครับ
ไปมือ
ปิดคอมนอน
ไอ้เหี้ยปิดคอมนอนเลยไอ้เหี้ย
ไม่ตายไม่มีคนผลักนะแต่คนผลักไม่ตายแต่คนโดนผลักตาย
ไม่เวลาผลักอ่ะมึงอย่าเดินดิปล่อยไปก่อนปล่อยทุกอย่าง คนเราเวลา
ไม่ใช่แต่ว่า คนผลักมันไม่ตายไม่ใช่หรอ
ใช่แต่ว่าคนโดนผลักก็ไม่ตายถ้าไม่ หลงกดอะไรไม่ตายเหมือนกัน
อ๋อแสดงว่าปล่อยให้มันล้มไปเลย
ใช่ปล่อยให้มันก่อนแล้วก็พอมันกินปั๊บ
เอ้าโดนได้ไงวะเฮ้ย
อ้าวมีคนเดินวะ
เอ้า
ยังไม่ตายมิวยังไม่ตายไปกด
อะไร
โอ้
spacebar กด spacebar
โอ้
เออไอ้เหี้ย
มันมีคนผลักกูวะ
เอ้าไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยใครผลักกูวะเมื่อกี้
มิวตายเหรอ
คนข้างหน้ากูตายงงๆเลยมันหยุดพร้อมกู
รอด้วยรอผมด้วย
ไอ้เหี้ยแม่งเหลือ21คนแล้ว
กูตายแน่เลยว่ะกูเข้าไม่ทัน ไอ้เหี้ย
ทันมิวทันเวลาเหลือเฟือ
มันนะ
วิ่งสามเหลี่ยม
โอ้สามเหลี่ยมสบายสามเหลี่ยมง่ายสุดแล้วไอ้เหี้ย
สามเหลี่ยม
ยังได้ดาว
ใครได้โลกมีป่ะ
ใครได้ล่ม
มีป่ะ
ไอ้มิวเหรอ
ไม่ได้อะไร
เชี่ยล้าวเฉย
เอ้า
มิวอย่านะห้ามตายนะ
กูพยายามอยู่ ไอ้เหี้ยมันลาวได้ยังไงกู
โอ้ยพวกนี้ทำไงให้เราอ่ะมันทำยากอยู่นะเวลาเนี่ยในสภาพนี้
โอ้โห ดักเลยชิบหายแล้ว ชิบหายของแท้เลย
ลีโอสามเหลี่ยมลาวหรือเปล่า
ไม่แล้วนี่เข้ามาคนแรกเลย
เฮ้ย
เรียบร้อย yeah
ไปด้วย
โอ้โหเกือบตายเสียง
วิ่งไปบังก่อนวิ่งไปบัง มีคนตายเฉย
ไม่ใช่กูรอด เกือบแตกไอ้เหี้ย
ตายไปคนหนึ่งอ่ะเมื่อกี้กูเห็นเลยตำตาเลย จำไว้นะได้ซ่อมเราจะไม่เฉาะกันนะโอเคไหมเก็บตังค์ก่อนกูอยากเก็บตังค์ให้ได้10 ล้านเนี่ยกูซื้อหัวมันแล้ว
อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู ไม่ไม่
มิวมาหากู
โดนกูแน่
มึงเห็นกูไหมกูอยู่ข้างบน
ไม่รู้กูดู
มาหากู
โดนกูแน่ไอ้เหี้ย
เอ้าเราก็มีซ่อมนี่หว่า
มีเหมือนกันหมดนั่นแหละ
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู
เฮ้ยมันจะมาฆ่ากูมันจะฆ่ากู
เอาไอ้หัวเหลืองดิมิว
มันจะฆ่ากู
อย่ามา กับกู
มึงโดดมาหากูดีๆไอ้เหี้ยกูฆ่ามึงแน่
เฮ้ย อย่ามายุ่งกับกู
เฮ้ยเฮ้ยมันจะแทงตูดกูมันจะแทงตูดกู เออ
รอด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 
เราอยู่ด้วยกันหมด
เพื่อนก็อยู่นี่มึงอยู่ไหน ดักจีดัก จี้ดักจี้เออเป็นไงอื้อหือ
อืม
รอด้วย
ไอ้เฮ้ย
ตื้อตื้อ
สามหลอดสามหลอดสามหลอด
โอเคได้ละ
ให้สี่ขีดนะสี่ขีดจะผ่านไป
เฉยเฉยเดี๋ยวได้ก่อนกู
เออ กูไปแล้ว
กูได้เลยกูไม่ได้ ติ๊ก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 
สวย
มากูเดินชิวจังวะไอ้เหี้ย
มาเก็บมาเก็บปุ๊บ ปุ๊บ
ไปแล้วกู
เอาขี้หมาย
ปุ๊บไปด้วย ตื้อตื้อตื้อ
ครั้งเดียวพอ
เชื่อ ครั้งเดียวเหมือนกันครั้งเดียวว่ะ
ไปแล้ว
ตายแล้วมันเร็วเกิน
easy ว่ะไปแล้ว
Easy
อืม
พี่จีนพี่จีนอยู่ไหนพี่จีนมายัง พี่จีน
ใจเย็น
ไปก่อนแล้วกู
เออพี่จีนสวย ปามี่แล้วเขา
ไอ้เหี้ยแล้วกูคน
รอแบมพี่รอแบมรอแบมรอแบมแบมเร็วๆ
เย็นลม
มิวมึงเข้ายังมิว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
โอเค โอเคผ่านไปบ๊ายบาย ไอ้เหี้ยที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่สองนะที่น่ากลัวที่สุดไม่คือสี่ น่ากลัวมาก
เออ
ไม่มีใครลงค่ะ
มามิวไหนมิวอยู่ไหน
นำมือ
มิวมาเราอยู่นี่เออ
มาเร็วเร็วไปไปไป
ไปพี่ไปไป
สามคนทำไงอ่ะ
เออ
มิวลุกลุกลุก
พี่
เนี่ยนะ
มิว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 
สอง
สองสองสองเร็ว
มิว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 
ขวาพี่ขวาขวา
ประตูประตูนี่ประตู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 
สวย
ปิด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 เออ
ปีศาจเว้ย
แบบรอดไหมแบบเป็นไง
ไก่ปู
มองกระจกก่อนไอ้เหี้ยกูมองกระจกก่อนดิสัส
ไม่ออกกูไม่ออกไม่ออก
ใช่
มีใครตายไหม
สองคนสอง ห้องเต็มมีคนเข้าเกินหกห้าคนคือ
อ้าวมีคนเข้าคืนเหรอ
เออ
เรียบร้อย
เต็ม
เอ้า
แตกหมดที่
คนนี้
ร้อย
ใครโดนอ่ะ
ห้องเต็ม
ใครโดนอ่ะ ใครโดนบ้างอ่ะ
แบบโดนเหรอ
เราไง ใช่มันมีสี่คนแล้วมันออกไปสามคนทำไมวะงงวะ
แบบกับ ทำไมมึงต้องหัวล้านด้วยวะเบลโอยูนำเหรอ
<laughs>
มิวมิว
อะไรวะ
หนึ่งคนหนึ่งคน เคลียร์แล้วกูตายกูตาย
มันมานี่มัน มาหากูม่อน
ปุ้ย ปุ้ย
มาหากูเปิดไม่ได้
ปุ้ย
กูตายสัส
เปิดไม่ได้เพื่อนขอโทษไปแล้วเพื่อนก่อน
มา
เปิดประตูไม่ได้เพื่อน
ไอ้เหี้ยเอาเลยก็แพ้ไปไอ้เหี้ยโดนยิง
อ้า
ตาย
เออ
ว้าว
ไอ้เหี้ย
อยู่
ไอ้เหี้ย
ทำไมเรา
มันต้องมีคนตาย
เออ กึ่งนั่นเลยกึ่งกูแจ้
พี่
ไปแล้วไปแล้ว
ยังไงยังไง
ห้องละสองมันไม่ให้ใครตายแล้วมันไม่ให้ใครตายแล้ว
อ๋อ
ด้วยกัน ด่านกระจกแน่เลยอ่ะ
ได้
ไอ้เหี้ยลืมซื้อไอ้สัส
อ้าวแล้วไม่ได้ซื้อ glass test กันมาหรอ
ไม่ได้ซื้อ
ก็สุ่มกันไปแล้วกัน
มีกราเทสนะครับวิ่งนำให้ผมหน่อย
ไม่ดีบักลำโซดา
ไม่มี ออกซ้ายก่อนเชื่อกู น่ะเห็นไหม อันนี้ออกซ้ายอีกทีนึง
นะเกือบตก
ซ้ายเอ้ยมีคนมีนี่ไอ้มิวมี
ดูยังไงวะ
สีเขียวไง
ซ้ายมือครับซ้ายมือซ้ายมือ
สีเขียว
หมดละ
มึงก็โดดสิ
จุ๊จุ๊
มึงก็โดน
การหมดแล้วอ่ะ
ขวาขวา อันนี้ขวา
จุ๊จุ๊จุ๊
อ้าวทำไมมันไม่ไปอ่ะ
เออ
เอออันนี้ก็ขวาอีกทีนึงอันนี้ขวาอีกทีนึง
ไปพี่เลยไป
มัวชิบหายเลย
จุ๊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 
เห็นไหมอุ้ยกูเดาถูกหมดเลยว่ะเฮ้ยกูเดาถูกหมดเลยนะ อันสุดท้ายมีไหมอันสุดท้ายมีไหมอุ้ยพี่จีนเดาถูกเย้
กูไปแล้ว
รอดหมดเลย
หน้าด่านไหนต่อถ้าฆ่าไอ้เหี้ยฆ่าไอ้เหี้ยนั้นก่อนคนแรก
ใช่ใช่ไล่ต่อยมาเลย
ลุมสัตว์
ลามโซดาเนี่ยไล่ต่อยมาเลย
อุ้ยน่าสงสารพวกนี้ไม่รู้ซะแล้ว
มึงพิมพ์ไปดิพี่มึงรู้ตัวไหมว่ามึงจะโดนพวกกูลุมมึงเนี่ยพิมพ์ไปเลย <laughs> มึงรู้ตัวป่ะ
มันคิดว่าเป็นมิตรไง
ยังไงมันคิดว่าแบบใครเป็นใครแบบตัวคนเดียวอยู่แล้ว
สามลมหนึ่ง
สามรุมหนึ่งไอ้เหี้ย
อุ้ยฉันจะเยอะชิบหายเลย
อาจจะก็เยอะ
จะมาแล้วไอ้เหี้ย
อ่ะ
โอ
เหมือนมันรู้ว่า
เรียบร้อย
ตอ้นนี้กดที่กดเมาส์ซ้ายหรือว่าจะไปขวา
จอยด้วยกันเนี่ยไอ้สัตว์
เอ็ด spacebar spacebar เอาเรียบร้อยใครจะแพ้ใครชนะไอมิวกับไอลีโอไอเหี้ย
จะเป็น
เอาทำไมลีโอกับมิวไม่ดึงเลยอ่ะเออ
โอ้กูไม่โดน
กดกากทั้งคู่ไอสัตว์อะไร
โอ้
เรียบร้อยลีโอกับมิวน่าจะแพ้แน่เลยดูทรง
ไม่เลย
มีมาแล้วมาแล้ว มิวกับลีโอดึงพร้อมกันดูดิเออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกดพลาด
ไอจีนพี่ต้องดึงให้ได้เยอะกว่ามันเวลาจะหมดแล้วพี่ต้องได้เยอะกว่ามัน
ก็ได้เยอะกว่า
ไม่ทันละ
โอ้ยกดผิดเอ้า ไม่นะพี่ เนี่ยตายตรงนี้ไม่ได้
อี
เออ
ร้อย
คือ
เอาเหลือหนึ่งหนึ่งเหลือหนึ่งหนึ่งเหลือ
ชีพหายแล้ว หนึ่งหนึ่งแล้วไอ้เหี้ย
ไหน บอกจะลุมมันไง
<laughs> รู้เหี้ยเลยตายหมู่คณะ
สู้ๆพี่เพื่อเงิน3 ล้านเท่าไหร่แล้วพี่
3 ล้าน 2
อุ้ย 3 ล้านสอง
เฮ้ยพี่ต้องชนะพี่3 ล้าน
เฮียเปิดเกมมาพี่จีนเอาเลยว่ะ
ว่าใน Squid Game มันมีด่านนี้ด้วยเหรอ
ไม่
มันได้ทำอะไรมันได้ต่อยใช่ไหมเนี่ย
มี
ต่อยพี่ต่อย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 มันต่อยมัน
ต่อยเลยพี่ต่อยเลยต่อยเลย ต่อยให้โดนพี่ตีแล้ว
แม่งต่อยยากชิบหายไอ้เหี้ยเอ้ย อืม อุ๊บขวา
กูขอมันเลย
มานี่
ขอดิ
อุ๊กซ้าย
เอาดิเอาดิ
เอาดิเอาให้ตายพี่
เอาดี3 2 1ดี
เอาดิเอา
แล้วเสียงที่โดนกูไม่รู้เลยใครเป็นคนต่อยใครเป็นคนโดน
เอาดี เอาดี3 2 1 3 2 1 3 2 1 1 2 3 ไอ้เหี้ยกูติดบัวขาวเว้ย
ไอ้เหี้ยต่อยตึงจัด
ไอ้จีชนะ ไอ้จีชนะไอ้เหี้ยเด้งเล่นตาแรกได้3 ล้านกว่าเลย เหี้ย
Yeah, I will always be a warrior. You can't stop me, you can't stop me now. Yeah, I will always be a warrior. You can't lock me, you can't.